ดีทุกๆบ้านนะครับ วันนี้วันพุธที่ 5 กรกฎาคม ขอโทษครับ 5 มีนาคม 2568 วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวคือเขตสำนักงานเขตสะพานสูง วันนี้ผมพาพ่อผมไปทำบัตรประชาชน มีใครสงสัยว่าบัตรประชาชนหายก็ต้องรีบไปทำบัตรประชาชนถูกต้องไหมครับ ทุกๆบ้านก็ ผมก็จะพาไปเที่ยวเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยถนนรามคำแหงครับ ที่ผมอยู่รามคำแหง 164 ไปสำนักงานเขตสะพานสูง ประมาณ 60 นาทีครับ แล้วก็ไป สำนักงานเขตสะพานสูงมีตึก 3 ชั้น ผมพาพ่อผมกับพี่ชายผม พี่ชายผมพาพ่อไปทำบัตรประชาชนทำง่ายแป๊บเดียวครับโอ้โหไม่ยากถ้าเกิดทุกๆบ้านบัตรประชาชนไหนรีบไม่ต้องไปแจ้งความนะครับ ไปที่เขตได้เลยทำแป๊บเดียวสะดวกรวดเร็วนะครับ โอเค <laughs> สู้ๆนะครับ ผมก็ช่วยผมก็ทำอยู่ตอนนี้ ผู้ติดตามผม 282 คน ขาดอีกประมาณ 820 คนก็จะถึง 1,200 1,820 ครับ วันนี้เราก็จะตบท้ายด้วยเพลงนี้ครับ มองสิมองทะเล เห็นเงาเจ้าเติบเอาไว้ ทะเลว่าใครไม่ได้ก็แตกซ้ำ เมินใจกวน ทะเลไม่เคยหลับไหลเคยตอบได้ไหมฉันไหนคนอื่น ใหญ่ เท่านั้นก็จืนแล้วรับนะกันลอยลำทะเล ทะเลหัวใจละลอมแม้เงาเธอเคยก้อนหิน ทะเลหัวใจไม่ได้ มาแค่จำเพลินใจควร
ปิดเปิดหน้าต่างไปสิ
ทะเล ไม่เคยหลับไหล เคยตอบได้ไหม
ทางนู้นไม่ต้องเปิด
ฉันไหนคนอื่น
ทางนี้
บางได้เธอจะชื่นแล้วลำนะกับ ลอยลำทะเล ทะเลหัวใจร้อนงอม เองเอาทำซ่อนไว้ ทะเลว่าใครไม่ได้ ก็แตกซ้ำเกินใจควร ทะเลไม่เคยหลับไหลใครตอบได้ไหมฉันไหนคนอื่น อย่า